เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ ช่องครูโด่ง Coin เป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ แล้วก็ บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้ในการสะสมคนที่เป็น เอฟ ซี ครูโด่ง ที่ติดตามกันมานะครับสองปีถึงสามปีที่ผ่านมานี้ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณ หลายคนส่งเหรียญมาขายให้นะครับก็มีการซื้อขายกันมาอยู่โดยตลอดแล้วก็ ปฏิเสธกันไปก็มีนะครับก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อแน่นอนก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ครับผมเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่คือก็รับซื้อมาอยู่โดยตลอดนะครับก็มาแบบเรื่อยๆบางคนก็มีเหรียญคุด หนึ่งบาทคุดนะครับ มาพร้อมกับเหรียญปีสี่หนึ่งแบบนี้ก็มีแต่ว่าก็ต้องบอกนี่นะครับว่าเวลาส่งมาเนี่ยคือเราก็อยาก เราไม่อยากให้แบบประเภทมีเหรียญสองเหรียญแล้วส่งมา แล้วคือมันจะส่งมาแบบนี้มันทำให้เสีย ค่าส่งเยอะนึกภาพออกไหมครับเอาเหรียญปีสี่หนึ่งราคาห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญมีอยู่สองเหรียญอย่างเงี้ย พอมีสองเหรียญเสร็จแล้วก็ไปเสียค่าส่งอีกห้าสิบบาทโอ้โหเห็นแล้วก็เสียดาย ก็อยากให้ทำความเข้าใจเนาะปีสี่หนึ่งก็รับอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญนี้นะครับเหรียญที่คุณโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญที่บอกว่ากำลัง เป็นที่ต้องการ นักสะสมอยากได้มากมากมากเลยนะครับใช้คำว่ามาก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 เลยเพราะว่าเหรียญนี้ เป็นดูพศนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเหรียญที่ มีราคาสูงกว่า หลายๆเหรียญในรุ่นเดียวกันเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญที่คุณโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับโดยเฉพาะปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยห้า สิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ โดยปกติแล้วนี่เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะเป็นเหรียญ ทองแดง ไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับ ไส้เหล็กชุบทองแดง แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องครับ ในข้อมูลเขามีการ เขาเรียกว่ามีการ ผลิต เหรียญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่เป็นเนื้อทองเหลืองออกมาด้วย เนี่ยโดยเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยจะเป็นปี ห้าสอง ที่เป็นทองแดงใช่ไหมครับ ไส้เหล็กชุบทองแดง แต่มีการผลิตทองเหลืองออกมาด้วย ซึ่งจำนวนเยอะนะครับ แล้วเหรียญแบบนี้ เป็นที่นิยม เพราะว่าผลิตน้อย แล้วก็หายากกว่าปี สี่สอง และปี สี่สี่ ด้วย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่เป็นเนื้อทองเหลือง เน้นย้ำอีกทีนะครับ เพื่อป้องกันเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าใจผิด เหรียญที่มีราคาสูงและเป็นที่ต้องการ ราคาแพงกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ก็คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เนื้อทอง เหลืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็นที่ต้องการแล้ว คือใครๆก็อยากได้อะครูโด่งก็อยากได้ก็ลองลองดูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื้อทองเหลือง ขายใครไม่ได้ ติดต่อครูโด่งมานะครับ ถ้าไม่แพงมากเกินไป เราพอสู้ไหว ก็สู้นะครับ ก็ โอเคเนาะ อ่ะ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.